ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี รถเมล์ลพบุรีวนสายแก้วคำช้าไม่เก่าขีดขาดลองใช้บริการค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ซาร่ายาแก้ปวด แก้ปวดหัวเพราะผัวไปเป็นเมียคนอื่นค่ะ
ขอขอบคุณแป้งเย็นตรางูเห่า เรารู้คุณก็ใช้เพราะว่าไข่คุณค่ะ
ขอบคุณ ยาสระผมแฟซ่า หน้าอย่างหมากูก็สระได้
ขอบคุณผู้สนับสนุนรองใจดี โรงพยาบาลยันฮีสวยตั้งแต่หัวยันฮี
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนน้ำดื่มตาเปโล ดื่มแล้วรูฟิต ปิดไปตลอดกาล ขอขอบคุณผู้สนับสนุนพัดลมฮาคาคิรุ ร้อนที่กู ขอขอบคุณธนาคารกรุงฮีทำนมกู้ฟรีทำฮีไม่คิดดอกค่ะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรองใจดี เครื่องสำอางมอเทศฝน เพราะความสวยไม่คงที่
ความกะหรี่สีของทอง
ขอขอบคุณที่นอนซาตีนนอนนุ่มดากสบายรูตูดค่ะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี น้ำปลาตราสองกุ้ง เค็มทุกหยดสกปรกทุกขวดค่ะ
ครีมหอยทากเนเชอรัลไวท์ใช้แล้วคุณจะรู้สึกว่า กูไม่น่าซื้อมาเลย
ขอขอบพระคุณทีวีสามเกลียว กดนิดเดียว อ้าว พังซะแล้ว
ดังขึ้นมาเลย
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสถานที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรียูนิเวอร์ซิตี้
อุ้ยยิ่งสวย
เอามือเหรอ
หนึ่งเออหนึ่งสอง วิ่งหลายรอบจังวิ่งหลายรอบจัง หนึ่งสองสาม
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสถานที่
พูดดังๆไม่ได้ยิน
ดัง
ไม่ได้ยิน
ดังขึ้นมา
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสถานที่
เราหนีจากกล้องทำไมอ่ะ
He is Barney the Purple Dinosaur.
โอ้ยชิบหายกูหาคู่หาในห้องตัวเอง โอ้
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เอ๊ะ